เรามาเล่นเกมตอบคำถามกัน โอเค ก็ผมก็เออไปเล่นมาแล้ว ขนาดเล่นมาแล้วก็ยังรู้สึกมันยากอยู่นะ สะกดคำที่เกี่ยวกับบริเวณก่อสร้าง บริเวณก่อสร้าง เอ่อ แท่งเหล็ก เฮ้ย ไม่ถูก เดี๋ยวมันต้องถูกสิ แท่งเหล็กมันต้องถูกสิ ไม่ถูกได้ไง สะกดคำที่เกี่ยวกับหน้าตาภายนอก หน้าตาภายนอก อ๋อ โอเค คำว่าน่ารักได้ สำหรับใครที่ตอบไม่ได้ หรือว่า เออตอบได้แต่คำมันสั้นใช่ไหม ถ้าเกิดน้ำขึ้นมาถึงท่วมแบบตัวเราอะ อ่า เราก็จะโดน อ่า ปลาปึก ปลาหมึกฟาด แล้วเราก็จะตุย เอ่อ สะกด ขี้เกียจ โอเค อ้าว ไม่ได้เหรอ ขี้เกียจไม่ได้เหรอ สะกดคำที่เกี่ยวกับศีรษะ ผมไง โอ้ คือขี้เกียจมันควรจะได้นะคือ มันไม่ได้ได้ไงอะ ขี้เกียจอะ เกี่ยวกับขี้ก็ขี้เกียจไง อะไรเนี่ย สะกดชื่อเฟอร์นิเจอร์ไม้ โต๊ะ ไม่ต้องพิมพ์ว่าไม้ใช่ไหม นั่นแหละ ต้องพิมพ์ว่าโต๊ะไม้ เกม สะกดผลิตภัณฑ์ นม เอ่อ นม นม ผลิตภัณฑ์นม นมจืด <laughs> เราจะผ่านไปด่านอื่นได้ไหมเนี่ย เปิดมาสองนาทีแล้วยังไม่ผ่านเลย อันนี้ก็ตีช้าเหลือเกิน ดูซิ อ่ะ ต่อไป สะกดชื่อเมืองสำคัญ โอ้โห พี่ครับ ผมคนไทยครับพี่ สหรัฐอเมริกา เอ่อ นิวยอร์ก เอ้ย ถูก อันนี้ แคลิฟอร์เนีย อ๋อ สะกดสถานที่ที่ผู้คนอาบแดด เอ่อ ทะเล ไม่ถูก สวน ไปอาบแดดที่สวน ไปอาบแดดที่สวน ใครมันไปอาบแดดที่สวนบอกผมดิ ฮัลโหลผมคนไทยนะฮะ สะกด สัตว์ฟาร์ม เอ่อ สัตว์ฟาร์มอะ ไก่ ม้า วัว ไก่ดีกว่า ไก่ดีกว่า สัตว์ฟาร์มไก่ ถูก โอเค มา เริ่มติดแล้ว เครื่องเริ่มติดแล้ว สะกด ชื่อแมลง แมลงปอ แมลงปอ เอ้ย ต่อไปเป็น สะกด เนี่ยผมจะรู้ได้ไงใครพูด เอ่อ สะกดภาษาที่คนพูดมากที่ ภาษา ภาษาปากีสอะ ภาษาอังกฤษ เอ้ยถูก โอ้โห เยี่ยม สะกดเครื่องครัว กระทะ เรียบร้อย ฮะ เมื่อกี้อะไร จอนอะ จอน ไม่ใช่ช้อนนะ จอน ให้ตายสิจอน ต่อไป อืม โอเค อืม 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 เพชรเราไปทำอะไรได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่ามันต้องไปสุ่มตัวละครได้ นี่ไง เอาตัวอะไรดีอะ เปลี่ยนตัวใหม่ โอ้ อันนี้เอาไม่ได้ ซื้อได้แต่พวกนี้ เอานี่มาก็แล้วกัน เอ้ย เอ้ย มีอีดด้วย มีอีด อิดสุ่มฉาก อะ สุ่ม สุ่ม ไม่เชิงว่าสุ่ม เอ่อ เอานี่ดีกว่า แตงใช่ไหม แตงกวา คำที่ขึ้นต้นด้วยความ ความรู้ เอ้ย เอ่อ ความสูงซะงั้น เมื่อกี้ไปกด เอ่อ สงสัยไปกด เอ่อ เปลี่ยน ยังไงล่ะ แบบ แป้นพิมพ์แก้ให้อะ สะกดชื่อทวีปของยุโรป เอ่อ ทวีปของโลก ทวีปแอฟริกา แอฟ ฟิ ริ เอฟิลิกา อ่ะ ไม่ถูก แอป เขียนไง แอป แอฟริกา แอฟ ไม่เป็นไร ถึงเขียนไม่ถูก แต่เราก็ชนะ ต่อไป อ่ะต่อไป ต่อไปเป็น สะกดคำที่เกี่ยวกับร้านเบเกอรี่ อ่า ร้าน ขนมปัง โอเค ขนมปัง ต่อไป สะกด สิ่งหนึ่งที่คนลืมบ่อย โทรศัพท์อะ ไม่ถูก แล้วใครลืม ลืมอะไรบ่อย ผมถามหน่อย ลืมอะไรอ่ะ มันก็มีหลายอย่าง โทรศัพท์ ปากกา ดินสอ ยางลบ สมุด คือมันควรจะถูกทุกอันนะจ๊ะ มันไม่ใช่แล้วนะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ สะกดชื่อสิ่งของที่มีประตู กร เอ่อ ลูกบิด ลูกบิด ไม่ถูกอ่ะ ห้องประชุม ฮะ ห้องน้ำ สะกดคำที่ขึ้นต้นด้วยกัน กัน และกัน กันชีพ กันเบา อะ ฮะ อะไรคือกันเบาอะไร เดี๋ยวมันคืออะไรกันเบา เดี๋ยวมาเคลียร์กันก่อน อะไรคือกันเบา ความหมายมันมีอ่ะ กันเบา สะกดชื่ออาหารสีขาว ชื่ออาหารสีขาว อ่า ไม่มีอะไรชื่ออาหารซุปเหรอ อ่ะ ซุป ซุป ไม่ถูก เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองมันไม่ได้ชื่ออาหาร มันชื่อเห็ด สะกดชื่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ ไม่ถูก โอ้ยเครียดเด้ มีการตบอันดับด้วย คือแบบเกม สม สมควรแล้วแหละที่โดนวิจารณ์อย่างนั้นน่ะ อะไรก็ไม่รู้ งงแงงจัดเลย สะกดสิ่งที่คุณดื่มในตอนเช้า อ่าถ้าเกิดผมตอบว่าน้ำ คิดว่าเอ่อจะให้ผ่านไหมอ่ะ น้ำ ไม่ผ่าน เยี่ยม สะกดชื่อพืชผักผลไม้ตระกูลมะ มะ มะละกอนี่นับไหม มะละกอไม่นับเป็นผลไม้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ โอ้โหคือเกม เหมือนถามกันคนละภาษา สะกดคำที่ขึ้นต้นด้วยวัน วัน วัน พฤหัสบดี ไม่ถูก จะลือละ สะกดด้วยคำที่ขึ้นต้น สะ สะ สะสะสะอะไร สะสะสะอาดอ่ะสะอาด เออ ถ้าไม่ถูกนี่คืออือหือ เอาจริงๆเกมนี้มันจะน่าเล่นมากเลยถ้าเกิด อันที่แล้วที่ผมแบบมันควรจะถูกมันก็ไม่ถูกอะ สะกดสัตว์แอฟริกา แอฟริกา เอ่อ ยีราฟ โอเคสวย ต่อไปเป็นสะกดคำที่เกี่ยวกับส่วนหนึ่งของต้นไม้ ใบไม้ไงส่วนหนึ่งของต้นไม้ ไม่ถูก ฮะไม่ถูกฮะ ใบไม้ไม่ จงจำไว้นะใบไม้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของต้นไม้นะจำไว้จำไว้ ซะที่ไหนกันเล่าไอ้บ้า ใบไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้แหละโอ้โห เกม งาน งาน งานบ้านอะงานบ้าน เออ มีอะไรอีก สะกดคำที่ขึ้นต้นด้วยนา สะกด ลิ กา ข้อมือ เออถูก เรียบร้อย ตกรอบไปสองคนนี่แน่ นี่แน่ ต่อไป สะกดคำ เออสะกดชื่อของผักยอดฮิต จะรู้ไหมเนี่ยผักอะไรผักกาดเหรอ ผัก กาด บรอกโคลี นี่คือฮิตฮิตแล้วใช่ไหมเนี่ยบรอกโคลีเนี่ย สะกดคำที่เกี่ยวกับสิ่งของที่มีล้อ รถยนต์ อ่าฮะ ต่อไป สะกดคำที่เป็นรูปทรงเรขาคณิต อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า เฮ้ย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 บอทจะเก่งเกินไปละ สะกดคำที่เกี่ยว เกี่ยวกับของใช้ ที่ใช้ที่ห้องน้ำ ของใช้ที่ห้องน้ำชักโครกเหรอ ชักโครกให้ถูก เอาละโดนไป โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เอ้ย อ่ะต่อไป มาเหลือเราแค่สองคนแล้วนะจ๊ะ สะกดคำที่เกี่ยวกับที่รกไดอารี่ อ่ะจริงๆไอ้พวกนี้ผมก็เอาเออมาจากบอร์ดนั่นแหละไดอารี่เนี่ย สะกดบางอย่างที่ เกี่ยวกับงานแต่งเค้ก เค้กไงเค้กเค้กไม่ใช่เขาเค้ก ถูก ฮะสาวดอกไม้ สะกด ร้าน ขายของ ชำ ไม่ถูก งามไส้ สะกดรายชื่อของกาแฟ คาปูชิโน่ เอ้ย เฮ้ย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  สะกดคำที่เกี่ยวกับชายหาด ทรายอะ ทราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สะกด เอ่อ กระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปสองนะเนี่ย อ่ะแล้วแล้วแล้วเราแล้วแล้วเราได้ที่สอง เหตุผลอะไรคือเราได้ที่สอง ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ มันก็งงๆนะ คือแบบอันที่ควรจะถูกก็ไม่ถูก โอ้